นกเอี้ยงคลายทุกข์ให้แม่แก่ เรื่องอัศจรรย์ของนกเอี้ยงที่มาจำพรรษาวัดอัมพวัน เริ่มต้นขึ้นที่ตำบลคลองจิก อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณป้าตลิบพันสุผล อายุ 75 ปี อยู่บ้านเลขที่ 35 หมู่ 8 ตำบลคลองจิก อำเภอบางปะหัน พำนักอาศัยอยู่กับลูกสาว เมื่อป้าตลิบมีอายุย่างเข้าสู่วัยชรา ความแข็งแรงก็ร่วงโรยไปตามวัยสังขาร ซ้ำยังมีโรคาพยาธิเข้ามาแทรกซ้อนเบียดเบียนอีก โดยเฉพาะโรคหอบ หืดเรื้อรังที่ร้ายนัก หอบขึ้นมาคราวใด มันบั่นทอนกำลังแทบจะขยับเขยื้อนไม่ได้ ข้าวปลาก็กลืนไม่ลง เรี่ยวแรงจึงลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเกิดฝนตกหนักฟ้าคะนอง พายุกระโชกเข้าใส่จนกิ่งไม้หักรานฟาดถูกรังนกเอี้ยงบนต้นกระทุ่ม ที่หลังบ้านป้าตลิบ ลูกนกเอี้ยงตัวหนึ่งก็พลัดตกหล่นลงมา ลูกเขยป้าตลิบเห็นเข้าจึงได้ช่วยชีวิตไว้ รีบหาผ้ามาห่อให้ความอบอุ่น เพราะลูกนกหนาวสั่นสะท้านแบบว่าจะสิ้นใจตาย ต่อจากนั้นก็ค่อยป้อนข้าวป้อนน้ำประคบประหงมกระทั่งลูกนกตัวน้อยรอดตาย และแข็งแรงขึ้นตามลำดับ ลูกเขยป้าตลิบก็หากรงมาใส่ หาคอนมาไว้ให้จับ เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ลูกนกเอี้ยงเติบโตเจริญวัยขึ้นเรื่อยๆ แล้วหัดพูด หัดเรียนไปตามประสาที่คนในบ้านช่วยกันสอน กระทั่งพูดยาวๆได้หลายประโยค เวลากลางวันลูกสาว ลูกเขยป้าตลิบออกไปทำงานกลางทุ่งกลางนากันหมด เหลือแต่ป้าตลิบกับเจ้าเอี้ยงตัวน้อยเพียงลำพัง ทั้งคนและนกกลายเป็นเพื่อนคลายเหงาให้แก่กันและกันทุกวันไป ป้าตลิบก็คอยหาข้าวหาน้ำให้เจ้าเอี้ยงกินเรื่อยมา วันหนึ่ง ป้าตลิบถูกโรคหอบหืดรุมเร้าขนาดใหญ่ เล่นเอาหายใจแทบไม่ทัน กว่าโรคเรื้อรังจะบรรเทา คนแก่เฒ่าเช่นป้าตลิบก็หมดแรงอยู่กับที่ เจ้าเอี้ยงคงจะหิวข้าว เริ่มร้องเสียงขลมจากในกรง แม่แก่ขอข้าวกินหน่อย แม่แก่ขอข้าวกินหน่อย ป้าตลิบยังลุกไม่ไหวก็บอกเจ้าเอี้ยงไป เอี้ยงเอ้ย แม่แก่ไม่ไหว เจ้าเอี้ยงก็บอกให้ไปกินข้าวเสีย กินสิ กินเสียสิ ป้าตลิบกัดฟันลุกไปหาสำรับกับข้าวมาวาง แต่พอเห็นข้าวกลับเกิดไม่อยากกินขึ้นมาดื้อๆ เลยนั่งซึมอยู่ตรงนั้น เจ้าเอี้ยงก็อุตส่าห์ร้องบอก กินสิ กินสิ ไม่หยุดปาก นกเอี้ยงคงเห็นป้าตลิบไม่สบายกินข้าวไม่ไหว คราวนี้มันได้พูดออกมาด้วยคำพูดซึ่งไม่เคยหัดให้พูดมาก่อน ไปวัดทิพวรรณสิแม่แก่ จังหวัดศาสตร์น่ะ ป้าตลิบฟังเจ้าเอี้ยงพูดซ้ำซากอยู่เช่นนี้ก็เอะใจ เพราะไม่เคยได้ยินมันพูดมาก่อน ทั้งไม่มีใครสอนให้พูดเลย คิดสังหรณ์ใจว่าเจ้าเอี้ยงแสนรู้ คงจะบอกที่ให้ไปรักษาโรค ซึ่งลุมเล้าทรมานอยู่แน่ๆ แต่วัดทิพวรรณอยู่ที่ไหน จังหวัดศาสตร์ก็ไม่เคยได้ยินผ่านหู ไม่รู้จะไปวัดทิพวรรณนี้ได้อย่างไร ตอนเย็นลูกสาวกลับมา ป้าตลิบสอบถามเรื่องวัดทิพวรรณจังหวัดศาสตร์ที่เจ้าเอี้ยงบอก ลูกสาวก็หัวเราะเห็นเป็นเรื่องขำ บอกป้าตลิบว่าจังหวัดศาสตร์มีที่ไหน ประเทศไทยไม่มีชื่อจังหวัดนี้หรอก ไปเชื่อเจ้าเอี้ยงได้อย่างไร เพราะมันไม่เคยไปไหน อยู่แต่ในกรงตั้งแต่อ้อนแต่ออก ถึงกระนั้นป้าตลิบก็ยังไม่สิ้นสงสัย เชื่อสนิทใจว่าเจ้าเอี้ยงบอกทางสว่างให้ไปรักษาโรคประจำตัว วันหนึ่ง หลานสาวเป็นนักเรียนอยู่โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจารย์พาคณะนักเรียนโรงเรียนนี้ไปอบรมที่วัดอัมพวัน หลานสาวป้าตลิบก็ร่วมคณะไปรับการอบรมกับเขาด้วย กลับไปบ้านเล่าให้แม่ให้ยายฟัง ป้าตลิบได้ยินชื่อวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี เกิดฉุกคิดขึ้นมาว่าที่เจ้าเอียงบอกว่าวัดทิพวรรณ จังหวัดศาสตร์นั้นเห็นทีจะเป็นวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีเป็นแน่ เพราะนกออกเสียงไม่ชัดก็เป็นได้ ดังนั้นป้าตลิบจึงตั้งใจจะมาพิสูจน์ความจริงให้ได้ วันที่ 24 มีนาคม 2532 ป้าตลิบก็ชวนแม่ทองโปรยสุวรรณนุชเพื่อนบ้านไปเป็นเพื่อน เพื่อจะไปวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี โดยใช้วิธีสอบถามเส้นทางที่จะไปวัดอัมพวันเขามาเรื่อย กระทั่งพากันมาถึงวัดอัมพวัน เวลานั้นหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมมีกิจจำเป็นต้องไปข้างนอก ป้าตลิบกับแม่ทองโปรยก็รอคอยอยู่ที่วัดไม่ยอมไปไหน กว่าจะได้กราบนมัสการหลวงพ่อได้ เวลาก็ล่วงไปถึง2 นาฬิกาของวันใหม่ วันนั้นหลวงพ่อเมตตาสนทนากับป้าตลิบ ลูกศิษย์หลวงพ่อได้บันทึกเทปคำสนทนาเอาไว้ ซึ่งจะขออนุญาตนำมาเสนอประกอบเป็นหลักฐานยืนยันไว้ดังต่อไปนี้ ป้าตลิบบอก ฉันไม่สบายท้องจ้ะหลวงพ่อ ไปให้หมอเขารักษาแล้วแต่ไม่หาย หลวงพ่อถามว่าเขาว่ายังไง ป้าตลิบบอกว่า เขาบอกว่าหายขาดน่ะ มันไม่หายขาดหรอก หลวงพ่อถามมีอาการยังไง ป้าตลิบตอบ เหนื่อยจ้ะ เหนื่อยจนแน่น หลวงพ่อถามกินข้าวได้ไหม ป้าตลิบตอบ เวลาเหนื่อยขึ้นมาอะไรอะไรรับไม่ได้ทั้งนั้น เพราะมันแน่นจนตึง หลวงพ่อถามท้องผูกไหม ป้าตลิบตอบ ท้องไม่เชิงผูกจ้ะ เวลาเหนื่อยขึ้นมาไปรับหมอมาฉีดยา เขาบอกว่าฉีดให้ฉัน2 เข็ม ฉีดหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันเผลอตัว เช้าขึ้นมาขอโทษเถอะหลวงพ่อ ถ่ายรดเมื่อไหร่ไม่รู้ ไอตัวฉันออก อุจจาระแห้งติดตัวฉัน ต้องเอาน้ำรดแปรงขัด หลวงพ่อถาม ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่บ้าน ป้าตลิบตอบ อยู่ที่บ้านจ้ะ หลวงพ่อถามหมออะไร ป้าตลิบตอบ ชื่อหมอตะเป็นผู้หญิง เขามาเป็นอนามัยอยู่หน้าบ้าน หลวงพ่อบอก อ้อ ป้าตลิบบอก นกเอี้ยงที่ฉันเลี้ยงไว้ หลวงพ่อถามมันไปยังไงมายังไง ป้าตลิบบอก มันอยู่ข้างบนต้นกระทุ่มจ้ะ ฝนตกลงมากิ่งไม้ฟาด นกเอี้ยงพลัดตกลงมา1ตัว จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้ล่ะ ลูกเขยฉันไปเห็นเข้า เขาก็เลยจับเอา มันสั่นงกงกจะตาย มาถึงก็เอาผ้าห่อไว้ เช้าขึ้นมาก็เอาข้าวป้อนทีละเม็ด2 เม็ดไปอย่างนั้น ปากข้างๆขาวยังเล็กมาก ขนขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง เลี้ยงมาจนโต มาปีนี้เขาบอกกับฉันว่า แม่แก่ขอข้าวกินหน่อย ฉันก็บอกว่าเอี้ยงเอ้ย แม่แก่ไม่ไหว บอกให้ฉันไปกินข้าว กินสิ กินสิ พอไปกินก็กินไม่ได้ เขาก็บอกกับฉันว่า ไปวัดทิพวรรณสิ แม่แก่ จังหวัดศาสตร์นะ ฉันก็มาเล่าให้ลูกสาวฟัง ลูกเขาก็บอกว่าแม่เอ้ย นกนี่วันเดือนปีไม่เคยออกจากกรง มันจะเอาเรื่องมาจากไหน พูดเรื่อยเปื่อยไป ฉันยังฟังหูไว้หูอยู่เสมอ ฉันก็เฉย มาสักอาทิตย์กว่าๆนี่ หลานสาวของฉันอยู่โรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์ที่อยุธยา ครูอาจารย์เขาพามาวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี หลานเล่าให้ฟังด้วย เขาเก็บมะขามไป หลวงพ่อบอกว่าต้นมะขามต้นนั้นเป็นมะขามกายสิทธิ์ หลานฉันก็เก็บเอาไป และไปแกะดูข้างใน มีหูสองหู เป็นศีรษะบ้าง เป็นนางกวักบ้าง ด้วยความเคารพนับถือหลวงพ่อ ฉันก็ติดต่อมาที่นี่ ฉันก็เลยชวนคนนี้ คุณทองโปรยสุวรรณนุช เขามาด้วย บอกว่าไปด้วยกันเถอะ เขาถามว่า ไปเคยไปไหม ก็บอกว่าไม่เคย นกเอี้ยงมันบอก ก็จะมาตามที่นกเอี้ยงพูด หลวงพ่อถามว่านกเอี้ยงพูดได้เหรอ ป้าตลิบตอบจ้ะ เลี้ยงมา3 ปีเข้านี่แล้ว หลวงพ่อถามมันพูดอะไรได้บ้างล่ะ ป้าตลิบตอบ มันเรียกแม่แก่ ทับทิม ร้องเรียกได้ นานๆก็สายชนกินข้าว หลวงพ่อบอกมันพูดได้นะ แต่ตอนบอกมาทิพวรรณน่ะ แม่แก่ทำงานไม่ไหว เอาข้าวให้กินไม่ได้ นกเอี้ยงบอกให้มาหรือ ป้าตลิบตอบ จ้า บอกให้มา ไปจังหวัดศาสตร์นะ แม่แก่ ฉันก็นึกว่าจังหวัดศาสตร์น่ะ จะครั้งไหนก็ไม่รู้ เอี้ยงถึงได้พูดว่าจังหวัดศาสตร์ ป้าทองโปรยบอก ฉันถามเขามาเรื่อยว่าทิพวรรณจังหวัดศาสตร์อยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ เขาบอกว่ามีแต่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อบอกมีวัดอัมพวันวัดเดียวนี่แหละ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ป้าตลิบตอบ ฉันนึกไว้แล้วว่าถ้าพบหลวงพ่อก็จะเล่าให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อถาม นกเอี้ยงมันพูดบ่อยไหม หรือบอกตอนไม่สบาย ป้าตลิบตอบ จ้ะ ฉันไม่สบาย ขอข้าวกิน ฉันก็พูดว่าไปไม่ไหว เขาก็บอกให้ฉันมาทิพวรรณจังหวัดศาสตร์ ฉันก็นึกเอ๊จังหวัดศาสตร์อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ถามเขาก็ไม่มีใครรู้สักคน หลวงพ่อบอก นกมันก็รู้ดีเหมือนกันนะ ป้าตลิบตอบ จ้ะ หลวงพ่อ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ไม่เคยเปิดกรงออกเลย หลวงพ่อบอก มันคงเชื่องนะ ป้าตลิบตอบ จ้ะ เชื่องแล้ว หลวงพ่อถามโยมอยู่บ้านทำอะไร ป้าตลิบตอบ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย น้ำเขาก็ไม่ให้ตัก ข้าวเขาก็ไม่ให้หุง อะไรก็ไม่มีทำ ของเก่าๆที่เคยทำชักลืมบ้างแล้วหลวงพ่อ ทำไม่ไหวเข้า หลวงพ่อบอกอุตส่าห์แสวงหามา นกเอี้ยงมันบอก ป้าตลิบตอบจ้ะ ฉันมาตามปากนกเอี้ยงว่า ไปสิแม่แก่ ไปเถอะแม่แก่ ไปเถอะ ไปเถอะ นกเอี้ยงมันว่าอย่างนั้นจริงๆ หลวงพ่อบอก กลับไปนี่โยม อาตมาจะบอกให้ เอาต้นตะไคร้มาสับเข้า ตากแดดให้แห้งแล้วคั่วให้เหลือง รากกับใบไม่เอา ใส่ถุงเก็บไว้ชงน้ำร้อนดื่มตลอดไป ดื่มต่างน้ำเลยมันจะหายเหนื่อย แล้วก็หายปวดขาด้วย ต้นตะไคร้จำไว้นะ ต้นที่เขาเอามาแกงนี่แหละ ตามบ้านพอหาได้ไหมเล่า ป้าตาลิบตอบ เจ้าประคุณเอ๋ย ขอให้หายเสียทีเถิด ฉันก็พึ่งลูกทำมาหากินกับเขาไม่ไหวหรอกหลวงพ่อ ต้องอาศัยลูก หลวงพ่อถามทำนาเยอะไหม ป้าตาลิบตอบ นาไม่มีจ้ะ เดิมมีอยู่ 25 ไร่ แบ่งให้ลูกชาย 11 ไร่ ลูกสาว 14 ไร่ ฉันก็หมดตัวเลย ให้ลูกไว้เผื่อฉันตายไป ลูกจะได้ไม่รบกัน ขออาศัยเท่านั้นแหละ ลูกชายเขาอยู่กรุงเทพเขาก็ส่งเงินมาให้ทีละ100-200 แต่เขามีครอบครัวแล้วก็เกรงใจเขา ที่อยู่นี่อยู่กับลูกสาว หลวงพ่อเตือน อย่าลืม เอาตะไคร้หั่นตากแดดให้แห้ง คั่วให้เหลืองๆ ชงต่างน้ำชาดื่มตลอดไปเลย หิวน้ำก็ดื่มน้ำตะไคร้นี่แหละ ป้าตลิบตอบ หลวงพ่อ ฉันเคยไปวัดที่จังหวัดอยุธยา ไปนั่งกองทานกับเขา ชีคนนั้นบอกกับฉันว่า ยาย เมื่อก่อนนี้ลูกของยายคนที่ยังไม่แต่งงาน ยายมีสมบัติอะไรให้ลูกไว้ เขาก็เอาฝังไว้ ตายไปของลูกก็ยังถูกฝังอยู่ ให้ยายปลูกศาลเสีย เขาจะเอาเงินมาคืนให้ จะจริงไหมหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกไม่จริงหรอก เชื่ออะไรไม่เข้าเรื่อง อย่าไปเชื่องมงาย ปลูกศาลที่ไหนอีกเล่า เขาจะให้ปลูกศาลที่ไหน เราเป็นชาวพุทธต้องนับถือพระ สวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระจึงจะถูก ปลูกศาลทำไม ปลูกให้ใครอยู่ล่ะ ไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวนี้หากินหลอกลวงกันเหลือเกิน ไม่ได้เรื่องได้ราว ป้าตาลิบบอกไม่จริงเหรอหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกเดี๋ยวจะให้ยาผงไป2ห่อ ทำเอาไว้ใช้ เป็นยาระบายเลือดระบายลมที่ไม่ดี ละลายน้ำผึ้ง ปั้นลูกกรกินก่อน อีกห่อหนึ่งสีเหลืองๆ กินตอนเช้าละลายน้ำผึ้งเหมือนกัน ป้าตลิบบอก เขาว่าหลวงพ่อมีน้ำมันด้วย หลวงพ่อตอบ มี น้ำมันที่กรอกใส่ขวดแล้วมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอนเช้ามาขอเขา ใช้น้ำมันทาแขนทาขาแก้ปวดเมื่อย ทีนี้ถ้าดื่มน้ำตะไคร้ชงก็ไม่ปวดไม่เมื่อยหรอก ป้าทองโปรยพูด พวกบ้านเขาเป็นเหน็บชา หลวงพ่อบอกเป็นเหน็บชากินตะไคร้เข้าไป ตะไคร้นี่แหละกินต่างน้ำเลยนะ ถ้าเชื่ออย่างนี้หายไม่เป็นไร และเหนื่อยก็จะหายไป หลอดคอมันตีบหายใจไม่สะดวกมันก็หอบ ได้กลิ่นได้ละอองมันก็หอบ ป้าตลิบบอก แหมแทบขาดใจตายเชียวหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกหอบก็คล้ายๆหืดนี่แหละ แต่ดื่มน้ำตะไคร้เรื่อยไปเถอะ ลมจะไม่เป็นด้วยจำไว้นะ ไม่เป็นไรหรอก ป้าตลิบบอกฉันว่ามานี่จะมาเล่าให้หลวงพ่อฟัง ว่ามาตามที่นกเอี้ยงบอก หลวงพ่อบอกนกเอี้ยงมันบอกให้มาก็ดีแล้ว คงจะเป็นบุญของโยมจะหายโรคหายภัย พรุ่งนี้มาเอาน้ำมันไปขวดหนึ่ง ให้เจ้าโน่นอีกขวดหนึ่ง ทาแขนทาขาแก้เมื่อยแก้ปวด อย่าลืม น้ำตะไคร้น่ะ ปวดขาหาย ไม่เป็นลม ไม่เป็นโรคมะเร็ง ไม่เป็นโรคลำไส้ ตะไคร้ชงดื่มต่างน้ำเลย อย่าไปกินอย่างอื่น น้ำมันทาแก้ปวด แก้ชา ยาถือไป อย่าลืม เช้าเอาน้ำมันไปทานะ ป้าตลิบตอบ จ้า บันทึกเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2532 คณะลูกศิษย์หลวงพ่อได้เดินทางไปเยี่ยมคุณป้าตลิบ ตามที่อยู่ที่บอกไว้ ได้พบคุณป้า ลูกสาว หลานๆ และเพื่อนบ้าน ถ่ายรูปนกเอี้ยงและคุณป้าไว้ด้วย คณะศิษย์หลวงพ่อเข้าไปคุยกับเอี้ยง เอี้ยง พวกเรามาจากวัดอัมพวันนะ จะขอถ่ายรูป เอี้ยงแต่งตัวให้สวยๆนะ นกเอี้ยงเอียงคอมองแล้วไซ้ปีก พร้อมทั้งโก่งคอจนหงอนที่หัวตั้งชัน ดูสวยงามมาก แล้วพูดว่า กินซะ กินซะ คุณป้าเล่าว่าพอกลับมาถึงบ้านก็ซื้อกล้วยให้เอี้ยง เขากินเสียตั้งหลายวัน และได้ต่อว่าเอี้ยงว่าเอี้ยงเอ๋ย ไหนบอกว่าวัดทิพวรรณไม่ใช่สักหน่อย เป็นวัดอัมพวันต่างหาก นกเอี้ยงเอียงคอมองแล้วพูดว่า เอาหูวางกับดินเสียบ้างสิ ไม่ใช่วัดกระเดี่ยวกระดาว วัดเก่าวัดแก่ คุณป้าเล่าว่าหลังจากนั้นก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย จากที่สังเกตขณะสนทนาคุณป้ามีอาการกระปี้กระเป๋า และเดินได้คล่องแคล่ว อาการเหนื่อยไม่ปรากฏให้เห็นเลย เมื่อกลับถึงวัดได้ถวายรายงานหลวงพ่อ ท่านบอกว่านกเอี้ยงพูดเป็นปริศนา สอนคุณป้าให้มีใจหนักแน่น หมายเหตุ ลูกนกเอี้ยงได้รับการช่วยชีวิตตั้งแต่ตัวเล็กๆ บินไปไหนไม่ได้ และถูกขังอยู่ในกรงตลอดที่เติบใหญ่ ดังนั้นเจ้าเอี้ยงย่อมไม่รู้ว่าวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีมีหรือไม่ และอยู่ที่ไหน แต่ที่เจ้าเอี้ยงตัวน้อยพูดประโยคที่ว่าวัดทิพวรรณจังหวัดศาสตร์ขึ้นมา โดยไม่มีใครสอนมาก่อน น่าเชื่อว่าพ่อแม่นกของเจ้าเอี้ยง คงเคยมาจำพรรษาที่วัดอัมพวัน แล้วสอนให้ลูกจดจำไว้ เหตุนี้คำว่าวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี จึงฝังอยู่ในความทรงจำ หากแต่พูดเป็นภาษามนุษย์ผิดเพี้ยนไปกลายเป็นวัดทิพวรรณจังหวัดศาสตร์ดังกล่าว